ก็ระหว่างที่กักตัวอยู่บ้านนะครับ ก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ฟังต่างๆ และพยายามจะสรุปเหตุการณ์มาเล่าและแชร์ให้ทุกคนได้ ป้องกันระวังแล้วก็หาทางแก้ไข อะไรที่ที่มันมันมันสามารถแก้ไขและป้องกันได้ด้วยตัวเองผมก็จะพยายามแชร์นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะพูดเรื่องนี้มากเลยว่า เอ่อ ไม่ได้ว่าโชคดีนะหมายถึงแบบ มันมันเรื่องพี่ไม่ดีหรอกที่แม่ผมเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วแต่คืออย่างน้อยก็โชคดีว่าช่วงสุดท้ายของแม่ผมอ่ะ ที่ก่อนจะจากไปอ่ะ มันเป็นช่วงที่กำลังเริ่มระบาดโควิดแต่แม่ไม่ได้ตายเพราะโควิดตายด้วยโรคไตแล้วก็เริ่มติดเชื้อในกระแสเลือดตามลำดับ ไปตามระยะเวลาของของโรคนะฮะก็ถือว่าโชคดีมากที่แม่เหมือนแม่สงสารเราว่าถ้าแม่ลงมาหนักในช่วงปีนี้ นึกออกไหม เราจะไม่ได้ผมนั่งเช็ดตัวแม่ทุกคืนป้อนข้าวแม่ทุกคืนตั้งแต่ติดเตียงอยู่บ้านจนกระทั่งไปติดเตียงที่โรงพยาบาลไประยะสุดท้ายนั่งเช็ดตัวไข้ขึ้นทั้งคืนอย่างเงี้ยผมได้ทำ มีความรู้สึกดีๆที่แม่ลูกได้ได้ทำกันในช่วงนาทีท้ายๆแต่ ถ้าเกิดแม่มาป่วยในช่วงปีนี้ที่หนักสมมติว่าช่วงสุดท้ายของแม่ในช่วงปีนี้ และดูดิดูตามข่าวดิ ไม่มีเตียงหมอรักษาไม่ไหว อะไรอย่างเงี้ยคือต่างๆนานาเนี่ย คือ มันคงไม่ได้เป็นอะไรดีๆผมอาจจะต้องติดเชื้อและตายไปด้วยก็ได้ ก็ จะไปขอบคุณแม่ที่ตายปีที่แล้วก็ไม่ใช่แต่คาดว่าน่าจะเป็นผลบุญของแม่ที่ที่ยังยังรักลูกแล้วก็ ห่วงทำให้ลูกยังปลอดภัยทุกวันนี้ที่ผมยังไม่ติดโควิดเนี่ยอาจจะเป็นแม่คุ้มครองอยู่ขอบคุณครับขอบคุณบุญกุศลทั้งหลายและขอบขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ผมมีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแผ่ไปทุกคนด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคนี้จริงๆอ่ะมาเล่าต่อ คือตอนนี้สถานการณ์เตียงมันไม่ไม่พอจริงๆนะฮะ มันไม่พอสำหรับ คนที่จะต้องไป ถึงแม้ว่าเป็นอาการสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีเหลืองสีแดงก็ไม่มีเตียงเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็วอนภาคเอกชนนะครับว่าที่กำลังทำกันอยู่แล้วก็ภาคชุมชนที่กำลังทำเตียงสนามกันอยู่ให้เสร็จเร็วๆแล้วก็ ดูแลกันในชุมชนก่อน แล้วก็หลายๆหน่วยงานก็มีการไปดูแลตามบ้านนี่ขอขอบคุณมากๆนะครับคือสามารถ อาการแรกเริ่มระยะสีเขียวสามารถดูแลรักษาตัวเองที่บ้านได้ยังไม่ต้องไปหาเตียง ส่วนคนที่อาการเหลืองและแดงแล้วบอกว่ามีหน่วยงานมารับไปรักษาไปดูแลแล้วไม่ได้หมายความว่า จะสบายนะไปนอนร้อนไปนอนแบบนึกออกไหมไปนอนหน้าโรงพยาบาลตามเตียงตามโซฟาไป เตียงฉุกเฉินนะหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อที่ว่ายังใกล้หมอแต่ไม่ได้หมายความว่าไปนอนแบบเป็นเตียงผู้ป่วยแบบสบายๆนะเขาอย่าเข้าใจผิดนะเพราะนั้นนอนตามโรงพยาบาลสนามที่จัดเตรียมตามชุมชนต่างๆยังจะดีกว่าซะอีกนะครับเพราะฉะนั้น อ่ะ ช่วยกันดูแลกันแล้วก็ตามขั้นตอนอย่างที่ผมบอกก็คือสีเขียวดูแลตัวเองที่บ้านนะครับติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในชุมชน รักษาตัวที่บ้านได้สีเหลืองสีแดงคอยไปลุ้นเรื่องเตียงกันนะขอทุกคนปลอดภัยไลฟ์สั้นๆแค่นี้เจอกัน เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับขอทุกคนปลอดภัยครับ
แล้วก็บางคนกว่าจะมาแสดงอาการอีกทีก็อาจจะแย่แล้วอะไรแบบเนี้ย
อืมมันก็เลยมีเคสคนตายเยอะ
เคสคนตายใช่แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ปัญหาเรื่องเตียงไม่พอ
ค่ะ
แล้วก็บางคนยังได้รับวัคซีนไม่ครบ
อ่า
ก็ทำให้อาการก็ยิ่งหนักไปอีก
บางทีบางคนรับครบแล้วก็ยังติดได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ
อืม